ขอกราบสวัสดีทุกคนนะอยู่กับผมนะปอยช่องแมสซิ่งนะครับ วันนี้จะมาแจกรถมีโอนะครับ มีเด็กส่งมาให้นะครับ ชื่อว่าตากล้องนะครับ ตากล้องเอามาจากไหนแล้วคันนี้
อืมคันเนี้ยไอโกส่งมา
มีโอ ไอโกส่งมานะครับ แล้วก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับ อ่ามาดูของแต่งคันนี้ดีกว่านะครับ เป็นมีโอสีน้ำเงินนะครับ งานก็แบบปกตินะครับ นี่ก็เนียบๆเหมือนน้องชมพูนะ ก็อย่างว่านะ มันเป็นเฟรมที่ถอดจากน้องชมพูครับ แต่น่าจะลอยง่ายกว่านิดนึงนะครับผม ตรงข้างล่างปั๊มก็จะเป็นแบมโบ้นะครับ แล้วก็โช้คกึ่งนะครับผม นี่ ข้างหน้าหัวเครื่องก็น่าจะเป็นหกทักห้านะครับผม ดูจากไซส์แล้วไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ท่อก็เป็นไดคซีตัวเก่านะครับผม แล้วก็มี arm นะครับ ชุดหลังเป็นเน้นเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็มีฝาครอบอ่าสายพานนะครับ ก็เป็นแบบมองทะลุได้นะครับผม คันนี้ยกล้อนะครับ เป็นสายยกล้อนะ วันนี้ผมจะมาโชว์ระบบของเซิร์ฟแมนซึ่งเป็นระบบจับเวลาสามส่วนนะครับ มีหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร แล้วก็มีสิ้นสุดแท็กสองร้อยสี่ สองร้อยสี่เมตรนะครับ จะยังน่าจะไม่มีใครรู้เท่าไหร่ เพราะว่าผมทำมาลืมทำจุดบอกนะวันนั้น ไม่รู้จับได้ไหมนะ ต้องลองก่อน เพราะว่าลืมใส่รีเด็กมาด้วย เนี่ย จับเวลาของ อาร์ เอ บี เอาจับได้อยู่นะครับ ไม่จับสามจับสามส่วนนะครับ ว่าจะทำสี่ส่วนอยู่ครับ แต่ขี้เกียจ
อืม
หนึ่งเด็กก็ไม่ได้ทำล่วงนะครับ เดิมๆดูกันว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับผม โอ้เดิมๆคือรอบมาจัดมากอะร้อยเมตรวิ่งไปห้าวินะครับผม โอ้โหสี่ร้อยสองเมตรวิ่งไปสิบเอ็ดวินะครับผม ก็วิ่งดีอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ พูดถึงอะ
แรงนะแรงอยู่นะ
แรงอยู่แรงอยู่ ทำลูกก่อน มันจะไม่เล้าใจวัยรุ่นเลยโอ้พุ่งมันทีเลยทำลูก
แรงเกิน
เดี๋ยวฟาสเนี่ยเดี๋ยวฟาส
<laughs>
มาจับเวลาทันทีนะครับผม มาดูกันว่าตัวขับน้ำหนักหกสิบสี่โลนะครับผมจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ อือหือไม่รู้มีโอมีเกียร์ไปแล้ว มีโอมีเกียร์ เจอกันที โอ้ย เข้าไปที่เท่าไหร่ตากล้อง
สี่จุดแปด
สี่จุดแปดแรงกว่าเดิมครับ อุ้ย
เก้าจุดห้า
เก้าวิเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
โคตรแรง
เป็นไงอ่ะบอกแล้วว่ามันไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
เอาเอา
เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ รอบนี้วิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่า อย่างวันนี้เรามาเล่นในสนามมั่งนะครับ เล่นแต่นอกสนามจนเบื่อแล้วนะครับผม
โอ้
มากด วาย โอ้ มีคนวิ่งอยู่นะครับ
อืม
โอเค มีคนวิ่งเสร็จแล้ว มาต่อเลยนะครับผม ต่อเลย ไป ไป ยาวๆผม ยาวๆ เข้าไป เท่าไหร่อะก้อง
ห้าจุดสาม
อ้าวโห ไอ้เชี่ยยิ่งวิ่งยิ่งเหี้ยลงกว่าเดิมปะไม่เอาแล้วกู ไปวิ่งสายสี่ดีกว่า <laughs> โอ้วิ่งไปสิบป่ะรอบเนี้ย สายสี่ดีกว่า มาดิใครจะเอากับผม
มามา มาเลย
เอาเปล่าตากล้อง
มาดิ
สาม สอง หนึ่งมาดิ
อ้าว
เอาไม่ได้แดกผมหรอก
เอาเว้ย
ไปดิโคตรจัดอะรอบอะ เดี๋ยวบอกนะเอารถไอ้เต้นมารถไม่สมประกอบ
<laughs>
<laughs> มาดิ มาดิ ผมบอกแล้วไม่มีใครดันสู้ผมได้อยู่แล้ว ผมมา number one โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเก
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินเอาเว้ย
ิน แดกลูกแปดสิบว่ะ ดูดิมันลูกอะไร แบน
เกิน
เกินทุกคนดูก็รู้นะครับว่าโปรไม่โปรนี่มาตามตบตากล้องเลยเลย
แบนเนาะ
แบนเลยแบนเลย โอ้แดกลูกแปดสิบนะตายเฉยเลยเฮีย
ไอ้อะไรวะเติ้ล
ไอดีสามสิบห้า เอาแล้ว เอฟ อาร์ ซี ด้วยนะ ไม่ใช่ พี ซี เจ นะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ เอ็น อาร์ จี นะตากล้อง โอ้มันเป็นไปไม่ได้นะที่ พี ซี เจ จะแดก เอ็น อาร์ จี นะ มันเป็นไปไม่ได้นะ ผมบอกเลย
แทงเฉย
อืมมาดิ มาดิ
โอ้โหเติ้ล
มาดิ โอ้ยเต้นแม่งแดกยาวเลยอ่ะ โอ้ยอย่าบอกนะมึงเอารถสมไม่สมประกอบมาวิ่งแข่งกับกูเนี่ยแล้วมึงชนะเนี่ย ว้ายกูแดกไอ้โง่อย่าทำเสลอรถไม่สมประกอบอะสู้กูไม่ได้หรอก เอ้ยของกูมีโอเปิดแล้วบินอะมึงมาดิมึงมาดิกูคุมคันเร่งดูอะโอ้ยโอ้ยเฮียเขาข้างซ้ายเอาอยู่ เอายังเอาอยู่แอสปอร์แม่งเอาอยู่อยู่แล้วมาดิเติ้ลมาดิมาดิมาดิกูยกล้อด้วยเนี่ยกูไม่กลัวอยู่แล้ว มาดิกูบอกอยู่แล้วรถไม่สมประกอบอะกูไม่เคยกลัวหรอกไอ้เหี้ย นี่นี่ดูกูยกล้อคู่เลยกับตากล้องอะนี่
มาดิ แทง
นี่ไม่ธรรมดาร้อยสี่อะ ยกล้อร้อยห้ามันก็คิดเอาสองร้อยห้านี่ ยกล้อจะสองร้อยอะมีที่ไหนประเทศไทยใครทำได้เฮียกูถามหน่อยถ้าไม่ใช่กูอะ
โหด
มาดิ แล้วโอ้โหรถไม่สมประกอบเพิ่งมา ใครอยากได้รถไม่สมประกอบเม้นไว้นะครับเดี๋ยวผมเอามาแจกให้ มา สามสองหนึ่งไป อ้าว number one no one มาดิเจ็ดเอ็ดมึงคิดว่าจะแรงกว่ามีโอพี่หรอฮะ ก็ number one อยู่แล้วอะครับทำไมหรอ ทำไมหรอตากล้องอย่าอย่าอย่าไม่เอารถสมประกอบมาวิ่งกับผม
อะไรเนี่ย <laughs>
<laughs> โอ้ผม number one อยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วรถผมแรงสุดในนี้นะโหลดไปเล่นกันได้นะครับมีโอนะ โอเคนะครับวันนี้ผมว่าผมต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมตูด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 ูทำเพลงเองได้ไอ้เหี้ย